ยินดีต้อนรับเข้าสู่สงครามแคน EP 3 นะครับผมก็ในวันนี้นะฮะเรามาลุยสงครามแคนกันต่อดีกว่านะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมีเปิดอยู่ 3 โหมดนะฮะ โหมดแรก Red Flag นะครับผมฆ่าศัตรูใน Capture the Flag การฆ่าแต่ละครั้งจะได้รับ 8 แต้มโอ้ easy นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ Special Supply เก็บ Arsenal Airdrop ใน Blackout การเก็บแต่ละครั้งจะได้ 200 แต้ม Blackout อีกแล้วแหละ <laughs> อันที่ 3 ก็จะเป็น Dominate Domination นะฮะฆ่าศัตรูใน Domination Rank หรือธรรมดาแต่ละครั้งจะได้ 10 แต้ม อันนี้น่าสนใจนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปลุยทั้ง 3 โหมดเลยนะฮะ อันแรกก็จะเป็น Capture the Flag ก่อนนะครับผม แล้วก็ไป Blackout นะครับ แล้วก็ จบที่ Domination นะครับผม โอเคนะฮะ ก็ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ กับอันแรก Red Flag นะครับผม โอเคนะครับผม Capture the Flag นะฮะเจอคนด้วยเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะฮะ ต้องมาซัดกันแล้วแหละแหมและตัวละครเดียวกันด้วย แน่นอนนะครับว่าผมใช้ M13 แน่นอนนะครับผมด้วยความที่ตัวปืนเนี่ยมันโกงซะขนาดนี้นะครับศัตรูอยู่ไหนเนี่ยผมยังไม่เห็นศัตรูเลยนะครับ หรือว่าไปดักที่ฐานเกิดเหรอ โอ้โห เกินไปเกินไปครับ เกินไป กระสุนหมดครับ กระสุนหมดครับ โอเคครับผม กลับคืนส่งที่ไป อ้าว ออกซะอย่างนั้นแหละว่า อุ้ยมีคนเข้ามานะครับ แต่ว่านี่มันครึ่งเกมแล้วอ่ะเพื่อน โอเคครับ เอ้าศัตรูไปอีกแล้วทำไมศัตรูไปไวจัง โอ้โห MX9 แน่นอนนะเสียงขนาดนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบฆ่านะครับ แล้วเอาธงกลับคืนเพื่อเราจะได้ เอาโอเคครับผม 15 นัด โอเค reload ไปก่อนนะครับ เพื่อน โอ้เพื่อน เรียบร้อย เพื่อนเราเนาะไอ้บอทเอ้ย บอทจริงๆ โอ้โห ต้องยอมมาจังหวะนี้ เขาได้ยิงก็โอ้ยิงแบบ hip fire ด้วยนะฮะ ก็ว่าอยู่ โอเค โอเค โอเคครับ โอ้ ได้คิวอยู่ดีนะครับผม ยิงแบบทะลุนะครับ จะจบแล้วเนี่ย เกมจะจบแล้วเนี่ย <coughs> ได้สุนัขไปนะครับโอ เคครับ เดี๋ยวเราไปฆ่าศัตรูกันนะครับ เราก็ได้ธงเหมือนกันเว้ย โอเคครับผม เอาศัตรูเอาธงไปอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าคนคนนั้นเขาจะอยู่ไหนนะฮะตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ต้องถ่วงไว้แล้วนะฮะ ต้องถ่วงไว้แล้ว โอเค โอ้ย ผมคิดว่าตายแล้วผมเลยไม่ได้ยิงต่อนะครับผม โอ้เกินไป ผ่านครึ่งแรกเราชนะนะครับ เดี๋ยว แล้วทำไมมันกลายเป็น4-5ล่ะ โอเคครับ เพื่อนเราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเรา ปาเปิดก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เช็คดูนะครับผม โอเค มีศัตรูยิงไปนะครับ ข้างบนไม่มีเดินหน้าต่อเลย ตรงกลางนะครับ โอเค อุ๊ เช็คแล้วไม่มีนะฮะ ส่งบอทไปเช็คนะครับ โอเค อุ๊กระสุนหมด โอ้โห กระสุนหมดแบบนี้ร้องไห้เลย โอเคครับ UV ไปนะครับ หาตำแหน่งศัตรูแล้วก็ โอเค แล้วก็ ปาดตรงนี้เลยนะครับ ตุ้ม ตุ้ม จังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งไปนะฮะ เพราะตอนนี้ศัตรูไม่สามารถ มาเอาได้นะครับ โอเค คนหรือบอท คนหรือบอท บอทนะครับผม โอเคครับ เอ้ย ได้ธงสักทีนะครับผม จังหวะนี้วิ่งให้ไวนะครับ วิ่งให้ไวก่อนเลย ระวังบนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวศัตรูได้ธงไปเหมือนกัน What the fuck What the fuck สุนัขช่วยไปฆ่าให้แทนที ช่วยไปฆ่าให้หน่อย โอเคครับผม อุ้ย โอเคครับ ทำเองทุกอย่างแล้วเนี่ย โอ้โห 3 ลุม เต็มที่แล้วฮะ ตะกี้ผมเต็มที่ไม่ไหวแล้ว ตะกี้ไม่ไหวแล้วจริงๆนะท่านผู้ชม แบบเต็มที่แล้วจริงๆ โอเคครับ โอเค ดีงามมาก อยู่ไปนะครับ แต่ว่าคนได้นี่บอทปะเนี่ย โอ้ คนได้เป็นบอทฮะ รีบวิ่งไปแล้ว รีบวิ่งไปแล้ว โอเคครับ โอเคครับผมนำไปก่อนธงแรกนะครับดีงามมากๆเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ยัดตรงนี้เลยนะครับ เกินไปเกินไปเพื่อนเกินไป อะไรจะอยากได้ขนาดนั้นเช็คพื้นที่ก่อนเช็คพื้นที่ก่อนสิเพื่อนเช็คพื้นที่ก่อนสิเพื่อน เข้าใจว่ามันโหมดต้องชิงธงกันแต่ใจเย็นๆนะ โอเคครับผม นี่นะอย่างที่ผมบอกว่าการเพิ่มจำนวนกระสุนมามันจะช่วยให้เรายิงได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับผม ถ้าสมมติผมไม่เพิ่มจำนวนกระสุนมาผมก็ตายแล้วนะฮะ12 นัดสามารถเสี่ยงได้อีก1คนนะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม เอาป้องกันคุ้มกันโอเคครับผม ลองเช็คดูตรงนี้นะครับ อู้ ตรงนี้มันค่อนข้างจะเป็นมุมที่ดีนะครับ โอเคครับผมจบเกมไปที่เรียบร้อยฮะชนะด้วย คิดว่าจะแพ้แล้วตอนแรก นั่นน่ะโอ้โหผมจบเกมด้วยว่ะ งะ เนี่ยนะอย่างที่ผมบอกว่า ปืน M13 นะครับมันดีงามจริงๆนะครับผมสุดยอดมากต่อไปนะครับผมเก็บ Arsenal Airdrop ใน Blackout นะฮะ Hello what's up <laughs> โอเคนะครับผมมาลงไหนดีเนี่ยลง River Town แล้วกันนะครับผม Let's go หวังว่าจะไม่มีใครลงด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรถึงลงมาเราก็สู้ได้นะครับผมไม่กลัวหรอกนะ ไม่เหมือน EP ที่2หรอกนะ <laughs> อันนั้นมันมีปัญหาเรื่องปุ่มนะครับผมตอนนี้ผมก็แก้เรื่องปุ่มได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมน่าจะไม่บั๊กหรอกนะ <laughs> ถ้าบั๊กขึ้นมานี่ฮาเลยนะ โอเคครับผม เก็บกระเป๋าไปนะครับ โอเค อะไรอ่ะ อุ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันมีพื้นที่แบบนี้อยู่ด้วยเนี่ยเค้กนะครับผม ก็เท่เลยแต่ทำอะไรไม่ได้ไม้ถ่ายรูปอย่างเดียวหรือไง ศัตรูลงตรงนู้นนะฮะน่าจะไกลอยู่นะครับผม เงียบโอเคไม่มีนะครับ เก็บกระสุนไปก่อนนะครับผมจังหวะแรกๆเนาะ โอเคถึงเวลาต้องเปลี่ยนปืนแล้วนะครับผม โอเคเพราะว่าในระยะใกล้เนี่ยยังไงผมก็ใช้ shotgun ยัดอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าในระยะใกล้ยังไงผมก็ใช้ shotgun ยัดอยู่แล้วนะครับผม เงียบเงียบเงียบ โอเคครับมีคนโดน first blood เป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่กลัวหรอกนะ โอเคเก็บไปก่อนนะฮะช่วงแรกไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมจะไม่ไปทำภารกิจอีกเป็นครั้งที่2ให้ตายเถอะ เช็คนะครับว่าแถวนี้มีศัตรูไหมมีด้วยนะครับผม โอ้โหโคตรกาก อ่ะ เป็นบอทก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ อยากได้กล้องเล็งมากเลยฮะจังหวะนี้เดี๋ยวนี้ผมติดกล้องเล็งมากเลยนะครับ คือขาดไม่ได้เลย <laughs> ต้องติดไว้อย่างเดียวนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นโหมด MP ผมก็ไม่ติดนะครับผมเพราะว่าระยะมันก็สั้นพอจะสู้ได้นะครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ โอเค สมมาเป็นบอทจริงๆ ไม่ตายเนี่ยยิงขนาดนี้แล้วบอท เดี๋ยวเราหายานพาหนะแล้วไปจากที่นี่กันดีกว่านะครับอ๋อมีรถอยู่ข้างหน้านะครับแม่โชคดีจริงๆเชียว ได้ยินเสียงคนยิงกันเช่นเดียวกันนะครับผม โอ้ แม่ บอทเดินมาอร่อยแบบนี้ก็คิวไปสิครับเดี๋ยวเราไป airdrop เลยแล้วกันนะครับผมถ้ามีศัตรูก็มีนะครับไม่ เราไม่ต้องกลัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะขับวนไปก่อนนะครับเอ๊ะเมื่อกี้ผมเห็นฮอเคลื่อนที่ได้แสดงว่าฮอมันมาเตรียมที่จะ ไปเอา airdrop นะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปเตรียมพร้อมที่นั่นเหมือนกันนะครับผม เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะฮอขยับแล้วนะครับผม หรือถ้าจะเอาฮอมาตามผมเหรอก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าผมว่าเขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ สู้เราไปตรงนู้นเลยมันคุ้มกว่าเยอะนะครับผม เฮ้ย ศัตรูหยุดอยู่ตรงนู้น โอ้ เจ็บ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  เกาะก่อนนะครับ แม่ จังหวะเขาดีกว่านะครับ และที่สำคัญคือมี missile ด้วยผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราต้องซัดกันอยู่ดีนะครับ ขออย่างเดียวฮะขอมีชีวิตรอดต่อไปเอากล่องชมพูก็พอนะครับผม Seriously ไม่โดนจริงๆไหมเนี่ย ฮัลโหล ลองไปดูสักนิดนะครับ เผื่อว่าเขาเหลืออะไรไว้ จะมีเขาจะเล็ง snipe มาเพราะงั้นเดี๋ยว มองหลังตรงนี้นะครับ โอเค เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรานั่งรถไปต่อนะครับ นี่ไงอาร์เซนอลเจอกล่องอาร์เซนอลแล้วฮะ โอ้โห แต่ว่ามันอันตรายมากเลยนะ เพราะว่าอาร์เซนอลอันก่อนก็มีคนไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรฮะ ถ้ากล่องอาร์เซนอลมัน โอ้ นี่ไงฮะ โดนเอาไปแล้วจริงๆด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าศัตรูแล้วก็เอากล่องอาร์เซนอลอยู่ดีนะครับผม เฮ้ย หรือว่าเราเอา skill ก่อนดีครับผม มันจะได้กดได้ไวๆด้วยนะ แต่ถ้าเอาปั๊บศัตรูก็จะรู้ทันทีงั้น แต่ศัตรูรู้อยู่แล้วนะครับผมรีบขับรถมาสักขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะผมไม่อยากหาด้วยว่าศัตรูอยู่ไหน
The EMP drone is ready.
โอเคฮะ เห็นตำแหน่งศัตรูแล้ว โอเคครับผม นี่นะครับ ก็เก็บไปนะครับ โอเคครับผม กล่องหนึ่งเรียบร้อยนะครับ 200 แต้ม เอาเว้ย โอ้ มีเกาะระดับดีด้วยนะครับ เกาะม่วง เอ๊ะ อีกกล่องหนึ่ง อ๋อ อีกกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมองผิดตำแหน่งเว้ย ไม่เป็นไรฮะ คราวนี้เรา เอารถอีกคันหนึ่งขึ้นไปแทนนะครับผม เดี๋ยวนะ อันนี้กระสุนเต็มยังวะ อ๋อ ยังไม่เต็มนะฮะ reload ก่อน reload ก่อน โอเค
Chip terminal is almost ready.
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาขึ้นไปเลยนะครับ โอเค เอ้ย ตรงนี้ขึ้นไปยังไงเนี่ย อ๋อ นั่นไงฮะ ข้างหน้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาอีกกล่องกันนะฮะ ก็ได้มาอีก200 รถศัตรูเลยนี่หว่า ท่านผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมฮะ
The EMP drone is ready.
ไปไหนละ หอไปนู่นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบเก็บดีกว่านะครับ โอเค
Airdrop incoming.
เราขับรถไล่ตามฮอนะครับผม <laughs> จริงๆมันต้องมีแต่ฮอขับรถตามไม่เหรอ โอ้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  โอ้ชิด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  โอ้โห โอ้ผมโดนบลายตะกี้ตอนแรกกะว่าจะทำลายหอซะหน่อยโหพลาดเลยเซ็งว่าเซ็งแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรฮะเราเหลือ node สุดท้ายแล้วนะครับผม Dominate Domination ฆ่าศัตรูใน Domination นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโอ้โห ปืนแดงว่ะเห็นคนใช้ M13 skin แดงว่ะ เอาว่ะและอีกฝั่งมี2คนด้วยนะฮะ ให้ตายเถอะ ไม่กลัวหรอกนะ ตะกี้เห็นไหมฮะ โอ้ยกระตุก What the fuck ผมกระตุกเลยวะ ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับผม โอเคครับโอ้โหบอททำร้ายกันมากเลย โอเคอย่างน้อยก็ได้ B นะครับผมที่ศัตรูโอเคฮะศัตรูไปแล้ว โอเคครับผมโอ้โหบอทอีกแล้ว คือบอทนี่คือตัวทำลายล้างผมมากเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้กระตุก โอเคครับ I need somebody love โอเคครับ โอ้โห โดนดาบฟันไปนะฮะ โอ้ โอเคครับผม โอ้โห โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นตาที่หงุดหงิดมากๆเลยนะครับผม โอ้ยเกือบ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  ผมว่าผมไม่ทนแล้วดีกว่า โอเคครับผม โอ้โห ตั้งป้อมอัดหน้า โอเคครับผมจบครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอ้ เดือดจริงนะครับผมไม่เป็นไรฮะเป้าหมายเราไม่ได้ชนะนะครับแต่ต้องฆ่าให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม มา โอเคครับ
Enemy contact. Captured A. Captured Bravo. Capturing C. Lost the lead. Enemy airstrike incoming.
โอเคครับ โอ้ยพลาด ไม่เป็นไรครับผม เขาใช้มาเราใช้กลับได้นะฮะ
RC is coming. Enemy has Charlie. Friendly airstrike incoming. Losing B.
โอเคครับผม
Airstrike is ready. Friendly airstrike incoming. We've taken the lead. Losing Bravo.
โอ้ยลืมรีโหลดกระสุนฮะ
Enemy down. Enemy Shock RC is coming. UAV online.
โอเคครับผม อุ้ยกระสุน
Contact with enemy.
โอ้โหเขาเปิดเกาะ ไม่เป็นไรฮะ
We lost Bravo. Enemy UAV spotted. It's up team. Enemy UAV spotted. Capturing Bravo.
โอ้โหบอท โดนบอทรังแก บอท นี่โดน 2-1 แล้วบอทจะไม่ปานีจริงๆเลย
Capturing Bravo. Keep on them.
โอเคครับผม
Capture B. UAV online. UAV online. Enemy Shock RC is coming.
โอ๊ย RC ตัวร้าย
UAV online. Losing Bravo.
7 นัดนะครับโอ้โหเขาเปิดเกาะหลังก็มาสุนัขก็มีเต็มที่เลยจ้า โอเคครับผม เอา โอ้โห
Capturing C. Losing Alpha.
Enemy
contact.
โอเค ว้าวชนะโว้ย โอ้ โดน 2-1 ก็สำหรับสงครามแคลน EP 3 ก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะฮะ เจอใหม่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ ผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงแล้ว เจอใหม่คลิปหน้านะครับ adios นะ บุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。